สวัสดีครับ ผมใหม่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ โตโยต้าชัวร์ Summit บางเมืองสมุทรปราการกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะกำลังมองหารถไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับ การใช้งานที่คล่องตัวนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำเป็นเจ้าตัว Yaris Sport หนึ่งจุดสอง นะครับผมเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วตัวนี้นะฮะเป็นตัวพิเศษนะฮะฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันเลยนะครับผม เริ่มจากเริ่มจากด้านหน้านะครับผมตัวนี้นะฮะบอดี้ถือว่าสวยมากนะฮะเดิมๆมากฮะสีสวยมากนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอ่าห้องภายเครื่องภายในห้องเครื่องยนต์นะครับอ่าแห้งมากนะครับผมอ่ารูน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับผมอ่ารอยซิลิโคนนะครับ เดิมๆนะครับผมอ่าสติกเกอร์นะครับยังอยู่ครบนะครับ รับประกันได้ว่าอ่ารถคันนี้นะครับอ่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับผมลูกค้าสบายใจได้นะฮะออกรถกับเรานะครับผมอ่ามาดูดีไซน์ด้านหน้าฮะตัวนี้เป็นอ่า Full แอล อี ดี นะฮะให้แสงที่สว่างกว่าเลย และตัวนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับผมมากับสเกิร์ตรอบคันนะฮะเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถยิ่งขึ้นนะครับผมมากับล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับอ่ารัดด้วยยาง Bridgestone นะฮะ หนึ่งแปดห้า หกสิบ ขอบสี่ขอบสิบห้านะครับผมอ่าล้อแม็กสภาพดีมากนะครับ และตัวนี้ก็เป็นโลโก้ฉลองครบ หกสิบ ปีนะครับผมกระจกมองข้างนะฮะสีดำ Piano Black นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสารนะครับว่าอ่าจะใหม่ขนาดไหนนะครับภายในห้องโดยสารนะครับ เป็นเบาะหนัง two-tone นะครับตัดด้วยสีเบาะสีครีมนะฮะสีดำนะฮะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ สภาพใหม่มากนะฮะคอนโซลคอนโซลนะฮะใหม่มากๆนะฮะผมน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะและตัวนี้นะฮะเป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับผมอ่าอยู่ในอ่า pattern นะฮะของตัวรถตัวท็อปอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเตือนกันชนชะลอเบรกนะฮะมาให้ด้วยนะฮะอ่าระบบ Push Start นะครับ Idling Stop นะฮะ Traction Control นะครับ มาครบนะครับในรุ่นนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูดีไซน์ด้านหลังกันนะครับ อ่าด้านหลังนะฮะดีไซน์ ออกมาได้สวยโฉบเฉี่ยวมากนะครับผมอ่าไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับและอ่าสเกิร์ต หลังมีมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนะฮะเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับสภาพใหม่มากเลย นะฮะ อ่า สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม มาชมรถตัวจริงได้นะฮะที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตบางเมืองนะครับมาทดลองขับได้นะครับผมติดต่อนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ